สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เปิดบ้านที่ออสเตรเลียแยม มทิรา บ้านที่ออสเตรเลียแต่ยังบินกลับไม่ได้สำหรับนางเอกสาวเจ้าน้ำตาแยม มทิรา กับทริปไปเที่ยวประเทศออสเตรเลียที่ผ่านมาหลายปี ซึ่งทริปนี้แยมไปครอบครัวทั้งพ่อและแม่ไปเยี่ยมญาติและถือโอกาสพักผ่อนไปด้วย มทิราตันติประสุทธิ์ชื่อเล่นน้องแยมเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่โรงพยาบาลโกลด์โคสต์ในเมืองโกลด์โคสต์รัฐควีนสแลนด์ ประเทศออสเตรเลีย น้องแยมไม่ได้เป็นลูกครึ่งนะ เพราะคุณพ่อสลาวุธและคุณแม่ธนพรไปรู้จักกันที่ซิดนีย์ ก่อนจะแต่งงานกันแล้วย้ายไปอยู่ที่โกลด์โคสต์ สาวแยม มทิราจึงเกิดและโตที่ประเทศออสเตรเลียสลับกับประเทศไทยค่ะ ตอนเด็กที่แยมกลับมาประเทศไทยใหม่ๆ แยมหาเพื่อนยากมาก เพราะเพื่อนไม่เล่นด้วย อาจเพราะนางจะชินอยู่กับการอยู่เมืองนอก สมัยเด็กอยู่ที่ออสเตรเลีย แต่ต้องเตะบอล นางบอกโดนบังคับ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนเล่นหนังตอนแรกโดนสั่งห้ามพูดภาษาอังกฤษเพราะนางติดภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากการที่คุณแม่พาแยมไปคัดเลือกเป็นนักแสดงที่บริษัทดาราวิดีโอ ซึ่งการคัดเลือกในครั้งนั้นก็เข้าตาผู้จัดละครอย่างคุณไพรัตน์สังวริบุตรและคุณสยมสังวริบุตรค่ะ แยมจึงได้แสดงละครและรับบทนางเอกเป็นครั้งแรกในละครย้อนยุคเรื่องชัยเชษฐ์ในบทเจ้าหญิงสุวิชยา ซึ่งแม้ว่าจะเป็นการแสดงครั้งแรกแต่ก็ทำให้เธอเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียง ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แยม มทิราตันติประสุทธิ์ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสาม และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เธอก็ได้มีผลงานการแสดงเรื่องแรกกับทางช่องสามกับละครเรื่องแค้นเสน่หาในบทจริมาประกบคู่กับถากูลการทิพย์ หลังจากนั้นแยมก็ได้มีผลงานละครกับทางช่องสามอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารา Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ